ป้าทุกคนยามเช้าทุกคน8 โมงแบบหมอกเต็มเลยทุกคนแบบตะเวนส่องไฟแบบแดดเต็มเลย เออหิมะแม่นแล้วบ่ ปีนี้หิมะตกนะคะขอด้วย ทุกคนสวัสดีทุกคนเด้อวันนี้กับพบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยน้องสันกันเนาะมื้อนี้เอาทุกคนน้องตุ๊กจะ ไปแม่กับแม่พากันสิไป ฉีดวัคซีนอีกเนาะซึ่งเป็นเข็มที่2ของแม่ ทุกคนน่าจะจื้อเสื้อตัวนี้เนาะเสื้อตัวเก่าตัวเดิม ไปให้อยู่ในกลางวงนั่นอีกแล้ว ไป อันนี้รถจักรพ่อไปนะคะ เนื่องจากว่า เอารถจักรพ่อไปแปลง ยายเป็นรถไม่เคยได้เด้เนาะ
คันบ่เพก็บ่ได้ขี่รถเพิ่นนะเพิ่นแพงแฮง
แต่คันรถโบเพนี่บ่เคยขี่ได้พอนี่นะเนื่องจากว่าอันพ่อท่านคันรถเพนะจึงให้พวกเขาไปแปลงจึงได้ขี่รถเศร้าดินะ <laughs> คันโบเพนี่บ่ได้ขี่ได้ <laughs> โบเพบ่ได้ขี่ได้เพราะว่าพ่อเป็นคนบ่มาเอาจักรไปแปลงมาเอาให้คนอื่นไปแปลงแต่ว่าอันบ่ให้คนอื่นขี่สินะนอกจากเวลาอยากเอาไปแปลง
เพบ่ได้ขี่รถเพิ่นแล้ว
อันเกียบกูมีอีกได้แต่ละศาสตร์ค่ะทางยาว ไปแล้วทุกคน มื้อนี้บ่ได้เอาน้ำมาลง ป้าทุกคนหมอกเต็มเลย ทางเฮือนไอ้อู้ทางคุณก็มีแต่หมอกเนาะ ไอ้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าเด้อทุกคน8 โมงแล้วแต่ว่าเบิ่งอากาศมันคือแบบว่าอย่างเช้าเช้าเนาะ คือบรรยากาศตอน5 โมงอันนี้ก็เป็นเฮือนไอ้แฟก กาอย่างหลายๆเนาะ ลมเย็นจ้วยๆนะคะทุกคน <laughs> อ่าฮะ
ไปรับว่า
เลย
เอาไปบ้านจัดแม่อยู่
อันนี้เป็นว่องที่พ่อน้องกุ๊กกิ๊กกับอาหารมาถ่าย MV อยู่นี่เนาะ
ไปที่ประตู
ไปสิเดี๋ยวพ่อตู้ พ่อตู้ไปเถอะก่อน
ยาวไปทางแม่
โอ้ ก็ว่าใส่เด็กซ่ามันเลย ป้าดงามขนาดเลยทุกคนเพิ่งออกลม เจ้า ให้เอาไม่หวนมา ตะเวนซองแล้ว แม่เอารถไปจอดไฟแห้งอะย่างไปว่ะ ป้าทุกคนทางพี่แห่งงาม งามขนาดเลยทุกคน งามเหมือนคนเลย งามเหมือนน้องตุ๊กเลยนะคะ วันนี้แบบว่าบ่อยากเอาผมหน้ามาลงนะคะ เพราะว่า พยายามแบบว่าบ่ให้ผมชืดหน้าแบบบ่ให้สิวเกิดนะคะทุกคน แรบมากเลยแม่แล้วขับรถจากเนี่ย
ตอนแม่ขับรถอยู่ประเทศไทยขับรถจักร ขับแล้วส่วนกับรถใหญ่ดันมาทางเจ้าของคือเก้าอยู่ไทยสิขับกำซ้ายนะอยู่ลาวขับกำขวา
แม่น
บัดรถมาแม่ตื้นรถนั้นขับไปทางเจ้าของ
ยานมันบอก
ขับไปทางขวาแบบเขาลึงนะเดี๋ยวเขาก็อยากไปแนวนั้นเด้
อยู่ไทยจะขี่กำซ้ายนะคะทุกคนสอนอยู่ลาวก็จะขี่กำขวาไปตอนไปก็ให้ขี่กำขวามาตอนกลับมากะแบบไปตามโค้งมือของเราทุกคนตอนมาก็ขี่กำขวาสินะ แต่ว่าคนไทยจะขี่กำซ้ายนะมันจะต่างกันเด้อทุกคน
แม่ไปแม่ลงขนาด
ไอ้เป็นโหนแต่ก่อนเป็นโหนสูงสูงแต่ว่าเพิ่นน่ะใช้รถจกมาจกแปลงทางให้มันดีกว่าเก่าละ นี่สุดท้ายก็ออกมาถึงแล้ว แสดงว่าจากบ้านน้องตุ๊กมานี่กะบ่ได้ไกลแล้วทุกคน
มาโลนึงโลปลายแล้วนึง
ใช่แล้ว พ่อกริกนะคะ ไม่รู้ว่าเขาไปไหนมาฮัลโหล บ๊ายบายอ่ะ นี่ทุกคนตอนนี้จะเราไปหาเซิ่งอัน คนที่จะแบ่งรถกับวอยู่เนาะมันไปหากินพูนะ ก็เลยกับแม่ อันนี้อยู่มองนี้
ที่บ่ได้ไปแปลงสำนักคนบ่
แต่ว่าเขาจะย่างเหือในอูอยู่มองนั้นเนาะ
ไม่แปลงสำนักเขาพร้อมเหรอ
คิดเจ หันแล หันแล พวกน้องตุ๊กกับแม่ แม่เตี้ยมากเลยอ่ะ
เออแนวเลี้ยงลูกปั่นให้ลูกหมดแล้ว
การให้เริ่มกันละ มอยังผ่อนมาปะนี้ปะนั้นแม่ก็ว่าฟ้าวแต่งตัวอะไร ยังไม่รู้นะคะว่าอยู่ในอู่เพิ่งกำลังเห็นอย่างอยู่ เจ้าค่ะ ป้าดอกไม้นี่งามๆ ดอกน้ำนะคะ มันก็มี น้ำแต่ดอกสีม่วง ส่วนนี้ก็คือดอก แม่เพิ่นว่าดอกสีขาวนี่นะแม่สามารถเฮ็ดให้คนเศร้าสูบยาได้
ทุกอย่างของมัน ตัวอันนั้น
แต่สุดยาก็มียาไข้ นี่มาซักยาอยู่นี่เนาะเป็นงานในบ้าน นี่นะคะแล้วก็มาถึงงานแม่จันแล้วเทียมหอย
สบายดี
พี่อ
สวัสูดีทุกคนป้าเมื่อคืนนี้ฟันว่าไปไทย
คุณน่ารถขนาด
ฟันว่าไปไทยแล้วไปขี่รถกับอันเอ้ยไม่อันเชียงตุงขนาดขี่รถจักรเราขี่ไปเก่งๆแล้วว่าไม่ต้องกลัวน้องอูเขตนี้พี่เคยอยู่ <laughs> เลยซิ่งว่าสันซิ่งไปแล้วคือทางไปนาเลยแม่ <laughs> ซิ่งไปแล้วคือทางไปนาเขานี่แหละป้าทางมงนี้มันคือเปรี้ยวเดี๋ยวเป็นตะย่านแท้กลับคืนสะเทาะว่าสันดิละอันว่าดิต้องไปให้คลิปสาวลาวเข้าเซเว่นไทยครั้งแรก <laughs> ในความคิด
ตอนในฟันนะเออ
นะวันนะแล้ววันนี้ว่าเด้ป้ามาไทยบ่บอก FC เนาะบัดเมื่อแล้วเอาคลิปลงเข้าสิว่าเฮ้อบ่เนาะว่าบ่บอกแล้วก็เอาคลิปไปไทยลงอีกก็เด้ <laughs> ขนาดในความฝันยังไม่ว่าสิเพจคลิปอันไปเซเว่นไทยครั้งแรก
แต่หัวเนาะ เลิศค่ะ
ฮะเสียแกงนอกกินข้าวคืออะไรเสือ
โอ้ยซักยาคือว่าบ่ทันมามันน่ะ
ซักวัคซีน
วัคซีนอันเด้อ เข็มซอง
เข้มที่ซ่อง
ถ้าเมามาก่อน
เขาแสดงหน้ามีลูกเอานี่บ่โซทองเนาะ
โอ้ก็มีอันไล่ย่างอันที่เป็นซาเซอร์ฮะนะก็ที่บอกดอกกระต้าฮัน โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้ มาเจอกัน
คนมาซักยา
แมนตอนหมอเพิ่นมาซักยา
ซักยาแล้วบ่ได้ซัก
แม่ตู้เพิ่นก็มือทุกคน ยาบริซัก
ยาบ่ได้ซักซ้ำ
เพิ่นท่านหม้อบ่ทันคือว่าอะไรท่านหม้อเพิ่นน้อยคนเพิ่นนั่น
ทานหม้อบ่ทัน แบ่งไปหันแบ่งไปนี่แล้วบ่ทันบัดนี้
เออแม่น แล้วผู้ที่ไปพักก็กักโตวผู้อันท่านหม้อก็กักโตว
แล้วก็ซักนี่อายุน้องตู้คำบริซักเด้อทุกคนเพราะว่าเพิ่นนั้น
17 58ไป
แม่น17 58ไปแล้วเพิ่นก็จึงให้ซัก แต่น้องตู้อายุ15ปี FC ยังบอกเสื้อว่านึกว่าน้องตู้คัน17 18ปีละป้าติเธอ
ตอนนี้กูอายุ 15 ปีนึงเนาะ
หน้าไปแล้วเนี่ย ขนาดว่าอายุ15ปีเนาะ FC คาดเดาไว้
เมื่อ10 ปีที่แล้ว
10ปีที่แล้ว แต่ว่าตอนฮูบคำตอนคำเหียนอยู่ไปเหียนเมื่อๆนะมีแต่ฮูบเป็นตะแพงเลย ตัดไปที่ตอนนี้นะ
งามเหมือนอีคำตอนไปเฮียน
แม่เลยผู้งามตะแพงคืออีเซอร์คือน้องเซอร์หนนะ
บ่ได้แต่งซื่อๆตอนนี้ก็ได้
หน้าคล้ายๆน่ะ เย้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 
เนาะ มันแต่ง
ก็แม่นเลยเฮาอยู่บ้านเฮาสภาพในเดือก็อยู่แนวนั้นแล้วก็บัดไปแม่
จากมาชื่อไอ้ข่าวมันยังมาเถื่อนจะไม่พูดเดินเลยแหละ
กิ้งก่าเปลี่ยนซี่แล้วแหละ
ว่าซา ทงจ้า
ถึงคงซาดอก
คือแบบทรหดคนมู่เลยวะ
แม่ถามลูกนะสิไปแปลงรถพ่อมาเดี๋ยวว่าสิเมื่อเขาไปยอดยางเลย
ขับยอดยาง
เมื่อไปยอดยาง
แล้วไปรถพ่อเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปแปลงเอา
Yes
ไป
ส่วนแปลงรถท่าน มืดมือเจ้ากับแล้ว
แมน เฮาฟ้าว จะอย่างมันฮ้อน ฮ้อนมากเลยโอ้ทุกคนมื้อนี้ท่านหมอเพิ่นบ่ทันเอาไว้เป็นมื้อหน้าว่าซั่น ว่ามันโทรชีแล้วคือแบบเด็กน้อยขึ้นมาเลยเนาะ แม่เพิ่นก็ซื้อกะปิเมื่อเฮือนเอาไว้ไปมื้อนี้จะไปกินตำฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปนี่เนอะ นี่นะคะทุกคนก็จะไปกินตำก็จะมีอันนี้ อีแม่เพิ่นก็ซื้ออันนี้เนาะ
เครื่องแม่จะหานแม่จันเมื่อใส่
ห้าแม่จันสลายก็จะเป็นของไทยเด้อทุกคนเด้อ
ของไทยหมดแหละ
อันนี้ก็จะเป็นอัน น้ำ
ซอสภูเข้าอันนี้ของไทย
อันซอสภูเขาแหมจอกพร้อม
น้ำปลาหมึกอันนี้ก็ของไทย
แล้วก็
ซอสหมักเล่น
ของไทยบ่แม่น
ของแม่พลอยแล้วมาผ่านลาวแล้วก็คือ
ต้องมีติดกาลาวแด
ของ ต้องมีลาวเนี่ยว่า
้
เพื่อบริษัทนำเข้าเด้
มัน บริษัทนำเข้าเป็นเสียภาษีนี่
บริษัทนำเข้า
แล้วกะปิเด้ของลาวอะ
พี่ก็ของไทยเลยนะ
ของไทย
อันนี้ก็ของไทยคือกัน
อันนี้ก็ของไทย
ของไทยหมดเลย
อุ้ยของเรา
ของลาวอะ
นี่น้ำตาลทรายเห็นว่าเขียนภาษาลาว
ก็ว่า
แม่นแล้ว อิสลาว
เบิ่ง โอโยมันไม่แล้ว
ลาว
ไทย
ลาว
แปดเด้
นี่มึงก็อ่านมึงเนี่ยหนังสือลาวมันเป็นยังสีว่าไทยอยู่เลย
เห็นนะ อันนี้ก็ลาวอันนี้ก็อันนี้ก็ไทย
ไทยอันนี้
ส่วนมากก็จะเป็นของไทยนะคะทุกคน แต่ว่าคนสวยนี่คือคนลาวนะคะ ไปโอ้กินข้าวยังไม่ได้กินข้าวเช้านะคะ
ยังเลยค่ะ
จะ 10 โมงแล้วนะคะ
น้องตุ๊กนี่ที่คาบที่ซ่อง
น้องตุ๊กจีค่าที่สองตอนสวยแล้วแต่ว่าอันนั้น
เมื่อวานกินข้าวเช้า11 โมง
โอ้อยู่ได้จังใด
ป้า
อยู่ได้เป็นคนมาทุกมื้อ
พูดน่ะถึงเป็นคนสวยมาทุกวันนี้
ไปเอา
ทำแบบได้นะคะทุกคนอย่าทำเลยทุกคนเดี๋ยวกระเพาะสิขึ้น
เอ๊ะเดี๋ยวก็ได้กินข้าวละ
ไปเบิ่งที่ช่องพี่อูได้นะคะ เขาจ้างอันเด็กเมื่อวานนี้เขาจ้างเด็กไปด้วยนะคะคนละ5,000 กีบก็คือคนละ20 บาทนั่นเอง
บ่มีคู่ไปเด้ไปจะแม่
ไม่มีคู่ไปนะคะ ไปเมื่อทุกคนบริซีดวัคซีนซันเอ้ยบริซีดวัคซีนซีดซิโนฟาร์มอ่ะแม่ ซิโนฟาร์มคือเขาต้องได้เดินนะคะทุกคนเพราะว่า อันนั้น เพราะว่าอันรถจักรอยู่พุ่นเด้อซึ่งคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะบ่อยากยางไปหันเพราะว่ามีเสียงเพลง คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อถ้าใครมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพราะเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปในเด้อคลิปนี้อาจจะไร้สาระหน่อยนึงเนื่องจากว่า บ่ได้ฉีดวัคซีนแต่ว่าถ้าได้ฉีดนี่ก็โอ้มีค่านิดนึงนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็ฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆ FC ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ ขอให้มีความสุขจะได้มีความทุกข์นะคะบ๊ายบาย